เดี๋ยวพอเราปล่อยสีที่เราย้อมเช็ดย้อมแห้งสักพักหนึ่งนะครับ เราก็ใช้ shellac shellac ก็คือ shellac เกล็ดผสมกับแอลกอฮอล์ เราก็ทาลงไปเป็นการบล็อกสีมันด้วย เพราะเดี๋ยวเราเวลาเราลงแลกเกอร์เนี่ยมันจะได้ไม่ตามสีที่เราย้อมไม่ตามขนแปรงไม่ตามแปรงออกมา เราเป็นการกัน กันการดูดซึมของตัวแลกเกอร์ที่เราจะทา ในภายหลังนะครับ อันนี้เป็น shellac ตัวนี้สำคัญต้องทาทาทุกครั้งนะครับ เพราะตัวนี้มันจะไม่มีผลกับว่าสีอ่อนสีเข้มแต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ไปไปบล็อกตัวสีย้อมของเราอีกทีหนึ่ง
Select ให้ละลาย
ยังไม่ละลาย
การการทาก็ คือเราไม่ต้องไปกดแปรงแรงนะครับเพราะเราต้องการให้ ตัว shellac เนี่ย มันมาอยู่บริเวณเคลือบเหมือนไปเคลือบมันไว้ครับเคลือบสีไว้ก่อน เคลือบสีไว้ชั้นหนึ่งก่อน ในขณะเดียวกันมันก็จะเป็นการ กัน แลกเกอร์ที่เราจะทาซึมเข้าไปข้างในด้วย เวลาเลือกซื้อก็ดู shellac ของ มหาชัย มันจะ ละลายกับแอลกอฮอล์ได้ถ้าเป็นของปลอมนี่มันจะไม่ละลายแอลกอฮอล์เลย มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกับตัวแอลกอฮอล์ตัวละลายนะครับอันนั้นแสดงว่าไปเจอของปลอม อืมอันนี้อันนี้พอเรา ทา shellac เรียบร้อยแล้วเราก็เอามือลูบไอ้พวกอ่ารอยสักๆพวกเม็ดพวกอะไรออกไปนะครับไม่ต้องถึงขนาดขัดเอาลูบออกไปก่อน แล้วเราทำการผสม อันนี้จะเป็นตัวแลกเกอร์แลกเกอร์เงาผสมกับทินเนอร์แล้วเราใส่ sealer เข้าไปด้วย อ่าสูตรนี้ก็จะเป็นคือ ที่เราใช้แลกเกอร์เงาเนี่ยเราต้องการให้เนื้อแลกเกอร์เงาเนี่ยมันไปอุดตามเสี้ยน นะครับมันจะขึ้นขึ้นได้ไวแต่จริงแล้วงานตัวนี้เราจะทำสีด้าน เราใช้แลกเกอร์เงาก่อน แล้วเราใช้ sealer เข้าไปเพิ่มเนื้อให้กับตัวแลกเกอร์เงาอีกด้วยอันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่ง ครับบางคนเอ่อก็จะใช้ sealer ไปทีเดียวแล้วมันแลกเกอร์ตามแต่อันนี้จะทำงานควบคู่ไปเลยก็คือ sealer ผสมกับแลกเกอร์เงาผสมทินเนอร์ แล้วก็ทาลงไป แล้วมันจะเป็นกันแตกไปในตัวด้วยกันแตกก็คือหมายถึงว่าตามตามรอยต่อไม้ตามรอยชนของไม้ ดินมันจะไปอุด ไปไปบล็อกตัวดินโปของเราให้ให้แข็งขึ้นเหนียวขึ้นนะครับ นี่เราก็ทาไปให้ทั่ว จำนวนรอบก็ตามความเหมาะสมเป็นที่ละสองรอบก็ได้นะครับ คือให้ทั่วไปก่อน คือให้เนื้อเนื้อเนี่ยตอนนี้เนื้อของตัว sealer กับแลกเกอร์ที่มันผสมกันเนี่ยมันจะลงไปตามเสี้ยน เราอัดเข้าไปในเสี้ยนไม้ เดี๋ยว ขั้นตอนการทับด้านนี้เราเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เหตุผลทำไมทำไมถึงไม่ทาด้านก่อนเนี่ยเพราะการทำแลกเกอร์ด้านไปเลยเนี่ย ความนิ่มนวลแล้วก็ การที่เนื้อเนื้อของตัวแลกเกอร์เนี่ยที่อุดในเสี้ยนเนี่ยมันจะต่างกัน เพราะตัวเงาเนี่ยจะมีเนื้อเนื้อแลกเกอร์ได้มากกว่า นี้สูตรช่างช่างเพชรบุรี แต่แต่ละช่างก็ สูตรก็จะต่างกันไม่เหมือนกันแต่ในที่สุดผลงานออกมาก็คือใกล้เคียงกันนะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ลองลองไปทำดูครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องยึดเป็นหลักตายตัว ถ้าเราเห็นว่าผลออกมาดีเราก็ใช้มันถ้ามันไม่ดีเราก็ปรับปรุงแก้ไข นะครับแลกเกอร์เงาทาไปสองรอบแล้วนะครับเราก็มาเก็บโป๊ เราก็ผสมดินโป๊เนี่ยให้ใกล้เคียงกับตัวที่เราย้อมแล้วเพราะจะต่างกับตอนแรกตอนแรกเราจะ ดินโป๊เราจะใกล้เคียงกับสีไม้ที่ยังไม่ย้อมตอนนี้เราเพิ่มความเข้มออกมาก็คือให้ใกล้เคียงกับตัวสีย้อมของเรา ก็อุดตามรอย รอยชนไม้ต่างๆนะครับ ตามรอยชนไม้ ตัวนี้ดินให้สังเกตดินของเราดินโป๊ของเราจะสีใกล้เคียงกับสีที่เราย้อมแล้ว หลังจากที่เราเก็บรอยโป๊ รอยโป๊ไปรอบที่สองเราก็มาทำการขัด ขัดดินโป๊ออกไป นะครับเพราะฉะนั้นตอน ไอตอนที่เราเก็บรอบสองเนี่ยที่เรา เก็บรอยพวกเนี้ยเรามาเก็บตอนหลังนี้เพราะว่า เราไม่เก็บตอนแรกเพราะว่า ถ้าตอนแรกเนี่ยมันยังไม่มีเนื้อแลกเกอร์เวลาที่เราเก็บรอยพวกนี้มันจะด่าง เวลาเราขัดมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไม้ทำให้เกิดการด่างขัดยาก เพราะนั้นตอนนี้เรามีแลกเกอร์เคลือบอยู่แล้วเรามาเก็บรอยโป๊บนแลกเกอร์อีกที เวลาที่เราขัดเช็ดเนี่ยมันจะมันจะง่ายคือตัวดินโป๊เนี่ยมันไม่ซึมเข้าไปในเนื้อไม้ นะครับ